ด่านไม่มีไฟ เอาถ่ายคลิปมันดิ
ขี่ไปเอาไปขี่ดิ ใกล้ถอยหลังดิ ให้มันเอาไปทำไมอ่ะ
ไอ้เหี้ยด่านไม่มีไฟ
เนี่ยจบไปถามมันใกล้ๆเนี่ย ถอยไปเอา ด่านไม่มีไฟจะได้ถ่ายถูก
กล้าปิดตัวที่กูมองไม่เห็นนะครับ ไอ้เหี้ย
มันบอกให้เพื่อนมันตั้งด่าน
เอาไม่ได้ก็เมื่อกี้เราไม่เห็นด่าน100 เมตรน่ะคุณเอาอะไรมา เหี้ย
เขาเป็นใครวะเขาเป็นตำรวจอ่ะ
ชุดตำรวจมันไม่มี
เอา
เดี๋ยวผมลงเองเดี๋ยวเราลงดิ เดี๋ยวเหยียบ ไม่ ขอไป คืนด้วยไหนด่านพี่อ่ะ
ตำรวจอยู่ข้างนอก
อ้าวแล้วด่านตั้งด่านมันต้องตั้งด่านให้เห็น
ผ่านมายังไม่เห็นเลย
ด่านไม่มีพี่อย่ามั่ว
เดี๋ยวพี่ชื่ออะไรครับ
อ้าวพี่ชื่ออะไรพี่ว่ามาไม่ได้ไม่ต้องหลบ
อ้าวผมพี่
ไหนดูชุดตำรวจพี่ด้วยครับ
พี่บอกมาอย่าจับผมดิเฮ้ยมีอะไรเป็นสิทธิ์แล้วจับตัวผมอ่ะ มีสิทธิ์แล้วมาจับผมอ่ะ
ไม่ไปไม่ไป
เฮ้ย
ไหนชุดตำรวจพี่อ่ะ
มีสิทธิ์แล้วมาจับผมอ่ะเมื่อกี้
ไหนดูชุดตำรวจไหนดูเครื่องแบบก่อนครับ
อยู่นี่พี่
พี่เป็นตำรวจจริงหรือเปล่า
แสดงว่า
ไม่ใช่ตำรวจแล้วเนี่ย
นี่ไม่ใช่อย่างไงเดี๋ยวมาคุยกันเดี๋ยว
เมาเนี่ยเฮ้ยอย่ามาอยู่ใกล้ผมมีเสียงมาอยู่ใกล้ผมอ่ะจับคือจับตรวจคือตรวจ
พี่ใส่รองเท้าอย่างนี้เหรอครับ
ไม่ผมเป็นคนฝ่ายแจ้งรถความผิดออกไป
ไหนอ่ะ
แล้วคุณหยิบใบขับขี่ไปได้ไงอ่ะ
มานี่
แล้วคุณเอาแบบไม่อย่ามาจับดิคุณเอาใบขับขี่มาได้ไง
น้องรักกัน
คุณเป็นตำรวจเหรอตำรวจอะไรอ่ะ
เดี๋ยวเพิ่งรถออกไปแล้วนะรถนำออกมาแล้วให้ออกไปหาข้างนอกแล้ว ข้างนอกเลยข้างนอกเลย
อะไรของพี่
รออยู่ข้างนอกครับผม จับ
หากินอย่างนี้เหรอครับ
ไม่อย่าไปพูดอย่างนั้นรูปหล่อ
ไม่หล่อหรอกไม่ต้องมาแซวเมื่อกี้พี่คนละสีเลยเนี่ย โอ้โห
พี่
ไม่ได้นะ
พอถือกล้องแล้วคนละสีเลยครับ
พี่ไม่ใช่ตำรวจ
พี่ใช่ตำรวจไหม
พี่พูดมาพี่ว่าพี่เป็นตำรวจหรือเปล่า
ผมไปอยู่ป้อมตรงนี้
พี่เป็นตำรวจหรือเปล่า
เอาแค่พี่ก่อนไม่ต้องถามหาใคร
ผมไม่ใช่ตำรวจ
แล้วพี่ไม่มีสิทธิ์มาจับผมนะ
แล้วพี่มีสิทธิ์อะไรมายึดใบขับขี่
พี่ไม่มีสิทธิ์มา
ไม่แล้วถ้าเกิดตำรวจให้พี่มาจับน่ะแล้วตำรวจมีสิทธิ์อะไรให้คนธรรมดามาเรียกพวกผมอ่ะ
รักกันดีกว่าน้องอย่า
ไม่ต้องรัก
ไม่ต้องมารักผม
เอาคืนมาเอาคืนมา
เอาคืนมา
เอาออก
มาแล้วคืนมาแล้วคืน
เอาคืนให้ไปตั้ง
เฮ้ยเอาผมต่อยนะอย่ามายุ่งผมนะ
ครับครับมันมีอะไรแล้วผม
แล้วพี่มีสิทธิ์อะไรอ่ะ
พี่ทำไม่ถูกนะ
พี่โกงวิ่งหลอกประชาชนน่ะไม่ได้หลอกหลอก
ไม่ได้หลอกได้ไง
พี่
พี่ไม่ใช่ตำรวจ
เปล่า
ฮะ
ย้ายแจ้งความกลับได้ไหม
ไม่ต้องมารักกันรูป
ได้ทั้งสอนอเลยนะถ้าเกิดพี่ทำอย่างนี้โดนย้ายทั้งสอนอแล้วครับ
รู้ ครับผม
โทรแจ้งตำรวจดิ
ออกไป
ไม่ได้ไม่ต้องโทรแจ้งมึงต้อง
ออกไปแล้วนะรถออกไปแล้วข้างนอกเลย
พี่ไม่ใช่ตำรวจ
ขอโทษนะครับ
มาจับ
ตำรวจนครนายกทำไมถึงให้คนธรรมดามาคอยดักรถ
ตำรวจบ้านนา
ตำรวจบ้านนาฮะ
รูปหล่อรักกันดีกว่า
เฮ้ยไม่รักกินเหล้าหึงเลย
โอ้ยผมไม่ได้กินเหล้าจริง
ให้คนธรรมดาซึ่งไม่ใช่ตำรวจใส่กางเกงสีกากีใส่เสื้อตำรวจ
เครื่องแบบไม่มีนะครับ
เครื่องแบบไม่มีนะครับ มีแต่ไฟฉายนะฮะคอยมาโบกรถ คอยมาวอบอกตำรวจให้ถือวอด้วยนะมาวอบอกตำรวจพี่ครับข้างหน้ามีด่านนะฮะมีคนธรรมดาคอยโบกตำรวจอยู่นะฮะเขาคอยวอบอกตำรวจข้างหน้าว่ารถ10 ล้อไปแล้ว
ถ้าเกิดว่าผมไม่มาโวยเนี่ยเขายึดใบขับขี่นะครับ
ยึดใบขับขี่ด้วยนะครับเมื่อกี้นี้
น้องอย่าทำพี่เลย
พี่บอกให้ผมอย่าทำพี่แล้วพี่ทำผมทำไมอ่ะ
เขาแจ้งผมมาน้องก็ขอผมที
โกงแล้วพี่โกง
เขาแจ้งพี่มาแล้วใครมีสิทธิ์จับอ่ะ
ป้อมนี้มีตำรวจไหม
มีครับตำรวจอยู่ข้างนอกก็มีครับ
ตรงนี้มีไหม
มีครับ
แล้วพี่จะเป็นตำรวจหรือเปล่าผมขอดูเสื้อพี่หน่อย
ผมไม่ใช่ตำรวจครับ
เขาบอกแล้วว่าเขาไม่ใช่ตำรวจแล้วคุณมีสิทธิ์อะไรมาจับผม
ไม่ข้างนอกเขาแจ้งมา
ไม่ใช่แล้วคุณไม่ใช่ตำรวจ
แล้วเขาบอกให้
นี่จะจับนะตั้งด่านใหญ่ๆมีตำรวจชั้นร้อยเอกตั้งกลวยให้เห็นภายใน100 เมตร
มาเนี่ย
แล้วขอดูใบกรมทางหลวงด้วยนี่ให้จับเลยกี่พันก็จ่าย
ครับ
บอกให้
นะเพราะว่าพี่เขาแจ้งพี่มาพี่
ไม่ตอนที่พี่เอาจะเอาใบขับขี่พี่ไม่น่าตาย
ถ้าผมแจ้ง
พี่เดินหนีมาเลยผมต้องถอยรถ
ใช่
เขาบอกไป
ถ้าแจ้งความจับนะพี่หลอกลวงประชาชนฉ้อโกง
รูปหล่อพี่ไหว
อย่าไหว้ผมอย่ามายุ่งกับผมอ้าวผมต่อยนะอย่ามายุ่งกับผม
ไม่ใช่ไม่เชื่อไหนด่านพี่ไหนด่าน
ไปดูด่านนี้อยากเห็นด่าน
หน่อย
นี่นครนายกนะ
พอผมมาดูด่านนะ
นี่นครนายก
ไม่ผมไม่ได้ทำผมไม่ได้ทำร้ายกายพี่
ก็รู้
ผมไม่ได้ทำอะไร
ไม่ใช่พี่แต่พวกผมไม่โวยเมื่อกี้
พี่เก๊
คุณทำนี่คุณทำไม่ถูก
ด่านนะแต่มันไม่
ระวังนะครับ
เวลามีอะไรอ่ะ
นี่ตำรวจปลอมนะครับ
โกง
อย่าไปพูดอย่างนั้น
เอาไปพูดได้ไงพี่มาอะไรผมทำไมอ่ะ
น้องพี่ไหว้ให้พี่กราบเท้าพี่
มันไม่เกี่ยว
นี่ตำรวจ
คุณทำนี้คุณทำไม่ถูก
ไหนตำรวจนี่ไม่กี่โมงตั้งอ่ะขอใหญ่ๆในด่านอ่ะจ่ายหมดอ่ะเจ้าเอาไปดิให้ผมไม่จ่ายไปล่ะเนี่ยตังมีไปจ่ายได้แต่ขอใหญ่ๆในด่านอ่ะขอดูใบทางหลวงด้วย
เสียเวลา
ขอชอบประกาศชัดเจนครับต้องมีทหารด้วย
นี่ของจริงอ่ะนี่ด่านซูมไม่ดูเลยเนี่ยมีตำรวจอยู่ประมาณ3 ท่าน
ไม่มีกลวย
ไม่มีกลวยไม่มีแสงสว่างให้ว่าข้างหน้ามีด่าน
บอกพี่ว่าผมผ่าไฟแดง
ไหนผ่าไฟแดงพี่ขอดูหลักฐานก่อนดีกว่าอันดับแรกชิ้นแรกเลยชิ้นงามเลยพี่กล่าวหาจริง
ไม่เริ่ม
ผม เอาพี่จะฟังเสียงพี่ปะล่ะ พี่จะฟังเสียงพี่ไหม
พี่อย่าไปทำพี่ดีกว่ารักกันดีกว่า
โอ้หน้าตาขึงขังด้วย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ทำแค่พี่หรอกโดนหมดเนี่ย
ผมกราบเท้าพี่เลยไปขอโทษเลย
เฮ้ย ไม่เอาไม่เอาไม่เอาพี่ไม่ต้องขับ
แม่งหนังคนละม้วนเลยแม่งหนังคนละม้วนเลยกับเมื่อกี้
โอ้โห นะ
นี่แยกบ้านนานะครับแยกบ้านนาที่เข้าอำเภอแก่งคอย
แก่งคอยบ้านนาแก่งคอยบ้านนา
จะมีคนอ้างตัวเป็นตำรวจ
ป้อม
อย่าเรียกว่าตำรวจครับ
นะฮะ อ้างตัว
อย่าเรียกว่าตำรวจเลย
เป็นตำรวจแล้วยึดใบขับขี่ไปนะครับ
โอ้ยรูปหล่อพี่ไหว
ถ้าพอเห็นกล้องปุ๊บเปลี่ยนสีเลย
รูปหล่อพี่ไหวแล้ว
ไม่ต้องไหว้ไม่ต้องยุ่งกับผมบอกไปไกลผม
รู้
เพราะว่าผมโวยนะครับถึงจะคืนบัตรให้
โอ้ยพี่
เพราะว่ากฎหมายเนี่ย
มันไม่ใช่อย่างนี้พี่
มันต้องชัดเจน
ครับครับผมรู้ครับ
แต่พี่อย่าไปดักจับใครเขา
นี่
มันไม่ได้หรอก
ไม่คอยแจ้งพอดี
พี่
รอบนี้ผมไม่ว่าพี่นะแต่ว่าห้ามทำแบบนี้อีก
ครับผมโอเคผมว่าพี่ขอบคุณมาก
ไม่ต้องไหว้
สมัยนี้มันไม่ง่ายครับพี่
รูปหล่อ
ให้ผมเดินไปไหมพี่
คนเราทำมาหากินพี่
เดี๋ยวไม่ไปเล่นดนตรี
พี่ผมเดินไปด่านนู้นไหมแล้วผมจะถามเขาชัดๆเลยว่าเขามาตั้งด่านเพราะอะไร
เมื่อกี้เขาวอมาถามแล้ว
ไม่ เขาถามแล้วเขาถามกันแล้วไม่ต้องเราไม่ต้องเดินไปแล้ว
ตำรวจยังไม่กล้าเดินมาเลยพูดตรงๆที่ตั้งด่านอยู่3 คนน่ะ
นั่นแหละ นั่นแหละ
ตำรวจมันก็เขาก็กลัวเด้งไง้
โอ ย
นั่นแหละ
ตำรวจตั้งด่านโดยการจอดรถเปิดไฟมีตำรวจ3 นายในที่มืดๆนี่แหละด่านจับยาบ้าหรือเปล่า ตรวจเยี่ยวไหมครับ
ดักจับสิบล้อหากินกันแบบนี้พี่
นะ พี่ น้องรูปหล่อพี่ขอโทษพี่ไล่
เฮ้ย
ผมว่าพี่
ประเทศเจริญวะ
กลับบ้านดีกว่าคนอื่นเขาเดือดร้อน
ที่กลับบ้านดีกว่า
จะได้ไม่
ได้จบ
โอเคโอเค
พี่กลับบ้านเลย
เดี๋ยวผมจะได้เลิกกัน
เดี๋ยวเพื่อนผมมาอีก2 คันเนี่ยถ้าเกิดเขาบอกว่าเจอพี่นะ
อ้าว เขาบอกว่าเดี๋ยวพวกผมจะได้เลิกกันไม่รู้ว่าไอ้ที่ตั้งด่านนี้ตำรวจจริงหรือเปล่าไม่รู้นะครับนะด่านบ้านนานะครับบ้านนาแก่งคอยกรุณาตรวจสอบด้วย
พี่ถอดชุดพี่ใช่ตำรวจ
ทำเหี้ยกันแบบเนี้ยเมื่อไหร่ประเทศกูจะเจริญวะดูดิเนี่ยถ้าเกิดพวกกูไม่ลงมาโวยกูจะรู้ไหมว่าแม่งไม่ใช่ตำรวจอะโอ้โหแม่งแน่ดูน่าดู
ทราบกำลังขอโทษ
ไม่ลุมตีหรอกครับแต่พี่เรียกเขามาก็ได้นะ
ไม่
พี่พูดดิพี่พูดแต่วอลดิไม่ได้ลงลุมตีกดดิ
ไม่ได้ลนลงตี นะไม่
ตำรวจแหละ
ได้ลนตี
ไม่งั้นเอารถตำรวจออกมาไม่ได้หรอกแต่ตำรวจหากินอย่างเงี้ยไม่ใช่ครับ
ตกลงถามจริงๆพี่ถามคนนั้น
แล้ว
แล้วเขาจะฝากอนาคตฝากความหวังไว้กับตำรวจได้ยังไงพี่ หาอย่างเงี้ย
อันนี้เจอกับตัวเลยนะวัยรุ่น
เจอเรื่องนะ
นี่ถ้าเป็นด่านจริงๆนะพี่ผมจ่ายได้ถ้าผมฝ่าไฟแดงอ่ะขอใบหลักฐานหน่อย
ใช่พี่ทำไม่ได้พี่ต้องทำ พี่ต้อง เลิกทำเลย
ต้องเลิกด่านเลยไม่งั้นผมก็ไม่ลง
โอ เคจะได้บอกเขาเลิก
กล้องอ่ะ CCTV อ่ะรัฐบาลเขาออกให้อ่ะไหนขอภาพหน่อยรถคันนี้ทะเบียนเนี้ยออกฝ่าไฟแดงอ่ะปริ้นมาหน่อยแป๊บเดียวเอง
พี่เลิกเลยพี่เลิกเลย
ผ่ากูไม่ว่า
ไม่
เรื่องผ่าจะจับกูแต่การเอาตำรวจปลอมมาจับกูกูไม่ชอบ
ขอละ โอเคพี่โอเค
กูคนไทยเว้ย ตำรวจ
ขอบคุณครับ
มีไว้ปกป้องคนไทยไม่ใช่ทำไมเฮ้ยทำไมตำรวจใช้ตำรวจปลอมมาจับ
ไปเล่นดนตรีไหนกันมาเนี่ย
ไม่ต้องเปลี่ยนเรื่องพี่ไม่ต้องถามผมหรอกผมไปเล่นดนตรี
คนวะ
ไม่ใช่
ที่ไหน ผมไม่เล่นจะไปเล่นไพ่ที่ไหนก็แล้วแต่ผม
ครับรูปหล่อ
ผมว่าพี่กลับบ้านไปดีกว่า
โอเคโอเค
พี่อย่ามายืนดักอย่ามายืนซุ่มเนี่ยมันเดี๋ยวนี้
โอเคโอเค
ไม่
มันไม่
อันเนี้ยผมบอกให้ถ้าเป็นพวกผมอ่ะไม่เลยถ้าพี่เจอคนอื่นพี่อาจจะโดนกระทืบมาได้
ครับผมยอมรับ
พี่น้องเดี๋ยวพี่ต้องส้นตีนนะครับผมพูดตรง
ไปพี่ผมว่าพี่กลับบ้านดี
ครับ นะ
อะไร
กว่ามา
เดี๋ยวเวลา
โอเค ไปโชคดีน้องพี่ขอโทษ
พี่กลับบ้านเลยครับ
โอเคโอเคแล้วน้อง
พี่กลับบ้านเนี่ยรอส่งพี่ไปแล้วพี่เอาพวกพี่กลับไปด้วย3 คนอ่ะ
ครับผม
ถ้าไม่กลับผมจอดถ่ายนะ
บอกเลยครับ
โอเคโอเค
ผมไม่หยุดนะวิดีโออ่ะ
ครับ เดี๋ยวว่าเลิกวัน14เลยน้องเขา
น้องเขาไม่พอใจบอกเลยผมไม่พอใจ
ไม่พอใจเนี่ย ทราบมาก นะ ถือว่าบางที นะ
ยัง
กำลัง
เขาไม่ได้ตั้งด่านแต่ว่าเขาดักเขา
เขามาสกัดจับ 10 ล้อ
เขา
หาดักจับ10 ล้อที่เขาไม่แบบเขาทำมาหากินไง
แล้วดูสภาพ
ดักจับคนไม่มีความรู้อ่ะ
เฮ้ย พี่ขอโทษน้อง พี่ขอโทษ
เนี่ยเห็นไหม มีที่ไหนอะตำรวจใช้ตำรวจปลอมมาดักจับคนเขาทำมาหากินอ่ะ
เฮ้ย
คนไม่มีทางสู้อ่ะ
น้องพี่ขอโทษน้อง
พี่เขาไม่100%นะพี่เขาเมานะ
ไม่ได้กินเหล้าตรวจได้เลยว่าเอาเครื่องแอลกอฮอล์
โอ้ย
โอ้ยพี่ไม่ต้องถึงขั้นตรวจหรอกแค่นี้พี่เอาตรวจไหมตรวจไหมกล้องมีตรวจไหม
กินเหล้าหึงเลย
ไม่ไปพี่ผิดแล้วพี่เลิกกันละไป
อ่า
พี่
เฮ้ยพี่ปิดมันไม่ได้
มันไม่ใช่แล้วเนี่ยมันไม่ใช่แล้วมัน
พี่เลิกทำวันนี้พรุ่งนี้พี่จะทำกันอีก
โอ้โหผมกุญแจตำรวจทางหลวงด้วยน้ำตาจะไหลตำรวจทางหลวงเนี่ยขอดูใบ
มันไม่ใช่แล้ว
เสื้อเขา
ขออนุญาตตำรวจทางหลวงหรือยังครับ
เขาบอกแล้วว่าเขาไม่ใช่ตำรวจเขาบอกแล้วเขาไม่ใช่ตำรวจ
ผมบอกแล้ว
พี่ เดี๋ยวนี้โซเชียลมันแรงแชร์ไปแป๊บเดียวแม่งดัง
ผมรู้เข้าใจ
พี่ดังเล่นหนังได้เลยบอกให้
พี่จะทำให้คนอื่น
เดือดร้อน
ที่
ไม่
เขาสั่งพี่จะเดือดร้อนไปคือเด้งทั้งหมด
ครับครับ
ก็
โดยที่ว่าพวกพี่มักง่ายกันเองอ่ะ
ถูกต้อง ครับผมครับยอมรับผิดครับ ผมผิดละเพราะผมผิดพอดีกันเลย
เนี่ยคนเขาก็มาเนี่ยทำมาหากิน
ไม่พี่
พี่
จริงๆแล้วเนี่ยพี่
ต้องจอดนะ
ตำรวจปลอม
เลยเลยพี่ตำรวจปลอม
ไปเลยไม่ต้องจอดตำรวจเรียกไม่ต้องจอด
พี่ไปเลย
ข้างหน้ามีตำรวจไม่ต้องจอดไปเลยตำรวจปลอม
พี่ไปเลย
ไปพี่เลิกนะน้องรักพี่
ไม่พี่ สำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยเขามีไว้ทำอะไร
โอ้ยน้องนี่
แล้วอันนี้เหรอพี่ถามเลย
ผมไม่รู้หรอก
พี่ มาไม่พี่มาใส่เสื้อพวกเนี้ยพี่ก็ได้ส่วยจากเขาเพราะเขาเก็บตังค์พวกผม ทำไมพี่ไม่เลือกที่หากินอ่ะมันพวกผมอ่ะ
พี่ครับด่านข้างหน้าไม่ต้องจอดตำรวจปลอม
ตำรวจปลอมนะพี่
ไม่ต้องมันไม่ได้ตั้งด่านไปเลย
ต้องจอดไปเลยถ่ายคลิปมันด่ามอยู่
เลิกกันแล้วไม่อยู่แล้วนะรักกันด้วยผมทำกันอะไรดีกว่าโอ้
รักอะไรอ่ะพี่ยังมาขึ้นไปกับผีพวกผมเลย
เมื่อกี้พี่มันดึงใบขับขี่ไปแบบ
ไม่เอามาดูว่าเป็นที่ไหนยังไง
ไม่ใช่
โอ้
เฮ้ย
โห
นี่ไม่ได้เส้นใหญ่เลยนะครับพี่
พี่ นี่ตลกหรือเปล่าเนี่ย
นี่ไม่ได้เส้นใหญ่กันมาจากไหนเลยนะ
พี่ จริงๆนะถ้า
นี่ตลกหรือเปล่าพี่คุยโอ้โหอย่าง
พี่ไม่จำเป็นต้องยึดใบขับขี่หรอกพี่แค่เอาสมุด ใบสั่งพี่ยังไม่มีเลยพี่มาถือไฟฉายส่องตรงเนี้ยจดตรงเนี้ย
ใช่ไม่ต้องสมุนไปสั่งหรอกแค่
ผมก็ยังยอม
โอ้ย
โอ้นี่พี่ถือใบขับขี่ตั้งแต่ตรงนู้นมาตรงนี้จนผมถอยหลังมาเนี่ยพี่ถึงยอมคืนอ่ะ
พี่คุย อีกก็พี่ตั้งด่านแล้วพี่เพิ่งบอกให้ พวกเนี้ยขับรถไปตั้ง
อะไรว่ามีที่ไหนว่าตำรวจ
โอ้ย
ให้มา ซุ่มจับอีกจุดหนึ่งแล้วมาซุ่มจับถ้าผมเป็นเด็กแว้นน่ะผมยอม
อย่าพูดพี่
โอ
เด็กแว้นก็อย่ายอมนะครับเด็กแว้นก็อย่ายอมนะครับสามแยกแก่งคอยบ้านนาเด็กแว้นก็ไม่ต้อง
ไป
โอ้
ยอม
อย่ายกหน้าใส่เลย
รถ 10 ล้อยิ่งไม่ต้องจอดแม่งด่านปลอม
กูไม่ชอบเด็กแว้นแต่วันนี้กูสนับสนุนเด็กแว้นด้วยแล้วกูปล่อยให้แม่งแว้นเต็มเมืองเลย
โอเคไปรู้ป่ะไปพี่โชคดีพี่อย่าทำพี่นะพี่ไป
ไม่ทำผม
ไม่ทำหรอกพี่
เดี๋ยวพี่คอยดูช่อง
เดี๋ยวหาแข่งกับคนอื่น
7
อย่าไปทำ
เดี๋ยว
มันไม่ดี
เลย
ก็มาเดี๋ยวแป๊บเดียว
เดี๋ยวรู้
แล้วแต่เขาจะพิจารณาคลิปผมอ่ะ
อย่าไปทำออกงั้นดี
โอ้ยไม่ได้หรอกพี่
แต่ที่ทุกที่ทำผมพี่ยังไม่คิดเลย
พี่หากินเนี่ย
ไม่ผมยังไม่ได้ทำอะไรผมแค่
เอ้าพี่ไม่
เอา
ขี่ไม่
นี่
ครับ
เลย
ดูไหมเดี๋ยวจะให้ดูไหมว่าพี่ทำอะไรไหม
พี่ ไม่ได้ว่าอะไรนะที่พี่หากินอยู่เนี่ยมันยิ่งกว่าโจรนะเว้ยมันโคตรเหี้ยเลยพี่รู้ใช่ไหมไม่ต้องกราบ
ครับครับเอาผมกราบเท้า กราบผม
เฮ้ย
ไม่มีประโยชน์ไม่ต้องกราบพี่
ไม่มีประโยชน์หรอก
ไปผม
ถ้าพวกผมไม่โวยเนี่ยพี่ก็ยึดไปแล้วพี่เดินย้อนกลับมาเนี่ยคิดว่าพวกผมไม่มีความรู้กันหรือไง
ครับ ครับ
พี่ทำอย่างนี้พี่ทำไม่ถูก
ครับยอมพี่แล้ว
มันไม่เกี่ยวพี่ผมจะพูดให้พี่ฟัง
เอ๊ะ
พี่ผิดไปแล้วใช่
พวกคัตเตอร์นี่เอาไว้จี้ปะเนี่ย
พี่ลองไปผิดที่โรงพักไหมว่าพี่จะผิดหรือเปล่าไปลองไปผิดที่
ไม่ใช่ครับ
แล้วพี่พกคัตเตอร์ทำไม
โรงพักไหม
ฮะ
พกคัตเตอร์ทำไม
เอาไว้จีบปะเนี่ยเอาไว้จี้เปล่าโจรปะเนี่ย
ไม่พูดอย่างไง
เออ
ไปพี่เลิกกันไปทำพี่เถอะ นะ ถือว่าคนบ้านเดียวกันสระบุรี
อ้าว
นะ
พี่คนที่ไหน
บ้านเดียวกับพี่เนี่ย
คนสระบุรีครับ
แย่
ตาย
คนสระบุรีอ่ะ
แย่เลย นะรู้ละไป
มีคนที่ไหนอำเภออะไรประจานไปเลย
อยู่สระบุรี
อำเภอ
อำเภอหนองแคหินกอง
พี่ยังมีบัตรประชาชนเปล่า
แย่ มีนะ
ไป
ไปไม่มีอะไรรู้หรอกพี่ขอโทษพี่ใกล้
เฮ้ยยุ่งกับผมบอกผมต่อยนะอย่ามาจับตัวผม
ตรวจปลอมนะพี่
ตำรวจปลอมครับมาจับพวกผม
จำหน้าไว้นะพี่ตำรวจปลอม
โวย
เดี๋ยวนะ
ไปเลยพี่ไม่มีด่านไปเลยไปเลย
พี่
ไม่แกย้อนอยู่ทุกวันอยู่แล้ว
ตอนนี้ไม่รู้จะฝากอนาคตไปกับใครแล้วตำรวจปลอมก็มีหากินกันอยู่เนี่ยแยกบ้านนาแก่งคอย
ไป โชคดี นะนี่แหละ
ไม่ต้องไหวครับพี่ไม่ต้องไหว
แยกบ้านนาแก่งคอยนะครับมีตำรวจปลอมนะครับจะยืนซุ่มอยู่ตามต้น
ตะขบ
เกาะกลางต้นลีลาวดี
เนี่ย ตามต้นเนี่ยเรียวดีแหละ
ต้นเลียวดีเนี่ยผีเลียวดี
ตลกปะเนี่ยพี่
ผมว่า
ไป
เวลาที่หายมันจะถึงบ้านอยู่แล้ว
พี่เลิกละเลิกกันละ
ผมว่าพี่เลิกตั้งเลยด่านอย่างนี้ไม่เอาไม่เอาคนเราพี่ประเทศชาติยิ่ง
ได้ นะ
ถ้าเกิดมาอีกเจออีก
หนักอยู่พี่ก็มาทำอย่างเงี้ยมันแบบเหมือน
โอเค ไปรูปรอไป
บอกเลิกไงน่ะ
กำลังนี่ไงเดินมานี่ไง
นี่ โอ้โหนี่บอกเลิก
เดินเลิก
เฮ้ยหยุดได้
นะ
ทำไมเขาไม่มาคุยกับพวกผมมาตำรวจแท้ๆอ่ะ
แล้วก็นี่น้องเขาคนสระบุรี
เฮ้ยพี่ยังไม่เลิกจับอีกเหรอ
ยังไม่เลิก ยังงงถือกระบอกไฟแดงๆไล่จับ10 ล้อดวงซวย มาแล้วครับเดินมาแล้ว เราจะมีปะทะหรือเปล่า นะฮะเอาว่าไงครับฝากถึงคนที่รู้เท่าไม่ถึงการ
ไม่ฝากครับไม่ชอบเฮียแบบเนี้ย
ไม่แล้วทำไมเขาไม่เดินมาเขาเห็นพวกเรา
กูคนไทยกูไม่ชอบ
เขาไม่กล้าเดินมาหรอก
ไม่ฝากถึงคนอื่นที่ว่าอยากจะตรวจสอบให้ดูยังไง
ไม่กล้าเดินมาหรอกไอ้เฮีย ถามเลย
ของจริงต้อง
ไม่มีด่านแล้วบอกว่ามีด่านจะบ้าเหรอ
เดินกลับเดินกลับด้วยเดินกลับด้วย
ป้ายหยุดตรวจก็ไม่มีไอ้เหี้ยหยุดตรวจเสือกตรวจอีก
เดินไปถามดิเนี่ยเขามีสิทธิ์อะไรที่ไปเรียกอ่ะ
ถามพี่ไปมึงข้ามไปจับไปถ่ายเลยพวกนู้นน่ะถ้าเกิดเขาจับสิบล้อเดินไปถามเลย
รอ พี่บอกเขาแล้วเขาจะเดินมา นี่เขาบอก
เฮ้ยพี่รถพวกนั้นเขาก็ไม่มีสิทธิ์จับ
ไม่เขาเลิกเขาเดินมาดูพี่ไง
เดินดูพี่อะไรเมื่อกี้ยังโบก10 ล้อเนี่ยถ้าผมขี่ไปเจอเขาโบกแล้วผมเดินไปเบรกได้ไหมเขาจะน่าเสียแล้วพี่ลูกพี่พี่อ่ะ
ครับครับครับ
เอายังไงเนี่ย คนอื่นเขาจะเดือดร้อนเนี่ยพวกผมมาหลุดพี่ไม่ได้อ่ะพี่ไม่ได้500นี้ไม่ได้1,000นี้พี่ก็ไม่ได้อีกหลายพันตรงโน้น
ผมว่าพี่เลิก
คนอื่นเขาทำงานพี่
โอเค นั่นแหละบอกแกแล้วเมื่อกี้
เขาทำมาหากินเขามีลูกมีเมียครับผม เอายังไงพี่ เสียงแหบเสียงแหกหมดแล้ว
พี่ยิ่งกว่าขโมยของอีกนะเนี่ยอย่างเงี้ยรู้เปล่า
แม่งยิ่งกว่าโจรอีกอะ
พวกผมเป็นนักดนตรีเนี่ยเอา
พี่รู้ไหมว่าแม่งได้ทั้งหมดเลยพุ่งตรงเขาเดินไปถ่ายตรงนู้น
หาคืนแดกเช้าเนี่ยพี่กว่าจะได้เงินแต่ละบาท
ครับครับ ครับ
แล้วพอพี่มาเนี่ยไม่ทำท่ายึด
ไปพักผ่อนพี่
ตอนแรกก็ตกใจนึกว่าด่านชิบหายที่ไหนได้ตำรวจปลอม หาแดกอย่างเงี้ยนะทุกวันเนี้ย
ไปพี่เลิกกันแล้วไปโชคดีนะเดี๋ยวไปทำเรียก
พี่อะจบกับผมแล้วเพื่อนพี่อะจบไหม
หา
เนี่ยมันคือผลประโยชน์ของคนไทย
ไม่
ผิดว่าไปตามผิดถูกว่าไปตามถูก
ถูก เขาเดินมาดูผมไงว่ากลัวผมโดนลุมตี
โอ้ยกระทืบพี่ไม่มีเสียงวอแล้ว
แค่นั้นเลย
บอกให้ผมเอาวอพี่ไปขายแล้ว
ใครอ่ะ เขาไม่ต้องมากระทืบกันหรอกผิดแค่นี้ไม่ต้องกระทืบเลยพวกพี่ไม่ต้องกระทืบพี่ก็โดนเด้งกันหมดแล้ว
โตแล้วพี่ไม่ใช่แก๊งโอรสที่มาไล่ต่อยกันนะ
โอ้ยผมว่าไม่ต้องกระทืบพี่หรอกผมทำให้พวกพี่ไม่มีกินแค่นั้นแหละ
แค่
ถูกต้อง
เงินเดือน
นั้นแหละ
ยังไงมัว
พวกพี่ก็ไม่มี
สงสารลูกพวกผมมั้ง
ไม่ต้องสงสารพี่สงสารพวกผมไม่เล่า
แล้วพี่ไม่สงสารพวกผมอ่ะ
พี่ไม่สงสารคนอื่นเขาเหรอ
เออพี่มาทำอย่างเงี้ยพี่ไม่สงสารเขาไง
เนี่ยพี่คิดว่า 10 ล้อคันนั้นแล้วก็จะมีลูกเปล่า
รูปหล่อพี่คุย
อย่ามาอ้าวผมบอกผมต่อยอย่ามายุ่งกับผม
ค่อยๆ
ทำมาหากินพี่
โอ้ตายอย่างงี้พี่อย่าเห็นแก่ตัวดิคนอื่นเขาก็ทำมาหากินกันพวกผมอ่ะก็ทำมาหากิน
ครับโอเคโอเคโอเครูปหล่อไป มาเดินทางปลอดภัยไป
โอ้พี่อย่างงี้ไม่ได้
พี่ยืนยังไม่ไหวแล้วสภาพพี่เนี่ย
ไปไหนไปไม่ได้หรอกคนใดที่เหลือยังเดือดร้อนอยู่เลย
ไม่พวกพี่เลิกกันแล้ว
ไหน
เลิกบ้าอะไรยังเดินอยู่พี่ตาผมไม่ใช่ตาคนไม่ใช่ตากันลอก
นะพี่ผิดไปแล้วรูปหล่อพี่ไหว้เองกราบเองนะ
ไป
มา
พี่ไม่ได้โทรหาพ่อเนี่ย
พี่ชื่ออะไรเนี่ย
ฮะ
พี่ชื่ออะไร
ผมอ่ะ
พี่ชื่ออะไร
ชื่อเล็กชื่อเล็กครับ
ชื่อจริงนะ
เล็กอะไรเล็กชื่อจริงอะไร
ฮะ
ชื่อจริงอะไร
อย่าคิดนานชื่อจริงอะชื่อจริงอะ
ผมไม่ ชื่อเล่นชื่อเล็ก ชื่อจริงสมชายนามสกุล ยอดทอง
ฮะ
สมชายยอดทอง
สมชายยอดทอง
เอาชื่อคนอื่นมาเขาจะเสียหายนะ
ครับผม
ผมมีบัตรไหมพี่อ่ะ
บัตรไม่มี
อ้าวพี่
เมื่อกี้บอกมีบัตรประชาชนอยู่เลย
ประชาชนอยู่นู่นในป้อมนู่น
แล้วพี่มีสิทธิ์อะไรไปอยู่ในป้อมตำรวจ
ผมนี่ผมจะคุยแบบรักกันตรงๆรูปหล่อ
โอ้ยสภาพพี่เมื่อกี้ตอนนี้พี่
ผมเป็นเหมือนคล้ายๆพาโรงโรงเรียนใช่ไหม
เมื่อกี้ผมหลับในรถไงผมทำงานมาเลยเนี่ยพี่เขาขับรถแล้วผมตื่นมา ตั้งแต่ต้นไม่ดูไง ไม่ทันครับดีดูสภาพนี้ไปก่อน
แล้วดูพวกผมป่ะ
ไม่นี่เวลานั้นก็คอยมาแจ้งรถให้เขา
ผมเข้าใจแต่ว่า
ถือว่า
พี่ไปแจ้งรถให้เขาแต่ด่านเขาไม่ถูกกฎหมายแล้วพี่ก็ไม่มีสิทธิ์ไปยึดใบขับขี่ของใคร
พี่ผิดแล้วถูกต้องไง
แล้วไหนด่านที่พี่ว่าพี่บอกว่าน้องเดินมาสิคุณเดินมาเลย
ไม่ด่านข้างนอกไง
ถามพี่จริงๆเลยแล้วผมจะจบเลยพี่ไม่ใช่ตำรวจแต่พี่เอาวอลไปไหน
เขาเป็นพะโลง
พาลง
แล้วตำรวจคือเอาวอลให้พี่เพื่อมาดักใช่ไหม
ดักจับไง
แล้ว ตำรวจเขาชื่ออะไร
ไม่ต้องเอ่ยชื่อรู้แค่ว่าอยู่สอนอบ้านนา
สอนอบ้านนา
แค่นั้นแหละ
รูปหล่อ
แค่นี้
เขาก็ไปสาวกันเอง
อยู่อย่าไปทำพวกพี่
เขาก็สาว
นี่สงสารลูกพี่ดีกว่า
เอาพี่ยังไม่สงสารคนอื่นเขาเลยพี่
แล้วพี่สงสารลูกเมียสิบล้อ
พี่อยากได้ตังค์ว่าประชาชนอ่ะที่เขาจับผิดอ่ะ
พวกเขาทำงานอะไร
พี่ไปตั้งด่านใหญ่ๆดิเขียนป้ายอยู่ตรวจมาเนี่ยป้ายเนี่ยอยู่ในป้อมพี่อ่ะ
เรียนมา
เอากล้วยตั้งสัก15 อัน
โกงงั้นพี่ไม่เพื่อใช้กฎหมาย
นะพี่ตอบความจริงแล้ว
เปิดไฟสว่างสว่าง
ครับผม
มีรถตำรวจเปิดไฟ
พี่มาตรวจค้นรถผมพี่มีใบตรวจค้นหรือเปล่า
ถนน3 เลนอ่ะพี่กักไปเลย2 เลนให้เหลือเลนเดียวเข้าแถวก็แถวคิว ขอกรมทางหลวง
สิ่งหลักๆจริงๆเมื่อกี้เนี่ยที่พี่เดินมาปุ๊บแล้วพี่ดึงใบขับขี่เลย
พี่ทำไม่ถูก
ไม่ใช่ครับ
ผมดูก็รู้แล้วว่าพี่ไม่ใช่ตำรวจ
พี่ไม่มีสิทธิ์
พี่ผิดถือว่าสงสารพี่กันแล้วกันพี่
ถ้าเป็นคนที่เขาไม่รู้เรื่องที่เขาไม่รู้กฎหมายหรือเขาไม่ได้วนพวกผม
เพิ่งจะขับรถไปตอนที่ถอยรถมานี่เอง ไอ้ด่านที่พี่ว่ามันเพิ่งจะขับรถออกจากข้างหน้าเราเนี่ยไปเมื่อกี้
คนอื่นโง่เขาไม่ คนอื่นโง่เขาไม่หยิบโทรศัพท์มาถ่ายพี่หรอกเอาเตียตาให้พี่ดีกว่า คนรถหรือเปล่าอะให้คนเลย
ไม่พ้นหรอกนะ ไป
แค่นี้ก็ดังแล้ว
เขากลับแล้ว
แต่แล้วกันนะว่าจะยังหากินแบบนี้กันต่อไปหรือเปล่าแต่พรุ่งนี้ดังแน่นอน
ไม่รู้ถ้าผมมาเจอพี่อีก
โอเค
พี่ตัวเลย
นะ
นี่ผมยังไม่โทรหาพ่อนะถ้าพ่อผมรู้พี่หนาว
อย่าไปทำเลยรูปหล่อพี่ไปพี่กราบเท้าเองไงรูปหล่อเพราะว่าพี่เป็นพะโลง
พ่อผมขายน้ำแข็ง
นะ
พี่หนาว
ตลกเหรอ
นี่